อ่ะพี่เวียร์ถามถึงภาพเลยค่ะที่เบลล่าลงหลายๆคนมองว่าแบบเออเป็นหมายถึงพี่เวียอะไรอย่าง
พี่เวีย
ครับผม
งี้ที่เป็นรูปหัวใจ ที่เป็นห้องกระจกอ่ะ
อ่า
อ่ะเหมือนใช่เราไหมคะ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> น้องบอกไหมคะว่าน้องแบบพูดถึงใครอะไรอย่างงี้
อันนี้เรามั่นใจ
อืเขาบอกว่ามันสวยดีครับ
เออ
แบบไม่ได้คิดอะไรอะไรเงี้ยคือตอนแรกถ่ายไปก็ไม่รู้ว่า
เออ
ยังไม่ได้อ่านด้วยซ้ำว่า
อืม
ประโยคนั้นแปลว่าอะไรอะไรเงี้ยมั้ง
อืม
เออ
อันนี้เขาบอกว่าพี่เวียไปถามหรือว่าน้องเขามาบอกเองหรือยังไง
ไม่ได้ถามเลยครับ
ไม่ได้ถามเออ
ใช่ครับ
เออเหมือนคน
เหมือนแฟนคลับก็ไปแฮชแท็กก็แบบเป็นพี่เวียกับน้องเบลล่าอะไร
อ๋อไม่ใช่ๆเขาอาจจะแบบเห็นว่ารูปสวยดีอะไรเงี้ยถ่ายลงแต่ว่าไม่ได้แบบมีความหมายอะไรครับ
เออ เออ
แต่คนก็เชียร์ว่าเป็นแบบว่าช่องพี่เวียอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ขอบคุณครับ <chuckles>
อย่างคนก็จับผิดด้วยพี่เวียว่าวันนั้นพี่เวียก็ไปด้วยกับเขาอะไรอย่างงี้ในร้านนั้น
ครับใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ก็คือไปเฝ้าเขาหรือไงคะเขาบอกชื่นชม
เปล่าครับผม ก็ไปถ่ายรูปไปอะไรเพราะผมก็รู้จักเพื่อนๆเขาอยู่แล้ว
เออ เขาก็เหมือนมีคนบอกว่าแบบเฮ้ยแฟนดูแลดีเนาะผู้หญิงคุยกันก็ยังมานั่งเฝ้าอะไรอย่างงี้
โอ๊ยไม่ขนาดนั้นครับ <chuckles> ไม่ขนาดนั้นก็คือ เราชอบถ่ายรูปไง
ค่ะ
เราก็ได้กล้องมาใหม่อะไรเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าร้านเนี้ยสวยอะไรเงี้ยแล้วแบบแต่น้องตอนนั้นก็ผมยังอยู่กับเพื่อนๆเขาครับน้องยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อา
เหมือนช่วงหลังดูไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น
ไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยเลยอะ
อืม
ช่วงนี้แบบทำงานตลอดเลยครับ
อืม
เต็ม
แล้วเป็นคนหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่เวีย
จริงๆคู่จริงๆคู่เราหวานไหมคะ
ใครครับ ก็เรื่อยๆครับเรื่อยๆ
คือหวานเรื่อย
เรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้หวานไม่ได้หวือหวานะครับ
ๆอืม
ก็ เจอบ้างคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือช่วงนี้แบบ โอ้โฮซีรีส์ภารกิจรักเนี่ยแบบเหมือนโดนคำสั่ง
อ่ะ
เร่งมาให้ออกอากาศก็เลยต้องแบบ
ที่ถ่าย
เออตอนนี้คือต้องเทอีกเรื่องหนึ่งให้เรื่องนี้เรื่องเดียวเลยอะเหมือนถ่ายแบบ6วันอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
แต่เทเวลา
ก็เลยยังไม่ค่อย
งานเยอะแล้ว
ให้เบลล่าด้วยไหมคะ
งะ
ได้เจอเขาก็เลยช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีเวลา
เขามีให้กำลังใจอะไรบ้างคะช่วงนี้แบบพี่เวียถ่ายงานหนัก
เออ ทำงานหนัก
ก็มีครับแต่เขาก็รู้ว่าเวลาเราทำงานเนี่ยมันสนุกไงครับ
อืม
คือ พอทำเยอะๆมันก็จะเข้าเส้นเนาะ
อืม
อืม
ก็เขารู้ว่าเราชอบแต่เขาก็ถามว่าแบบถ้าแบบมันมีอะไรที่มันแบบ
เออ
โลดโผนมากหรือว่าต้องเล่นที่แบบระเบิดหรืออะไรเงี้ยก็ให้แบบถ้าไม่ไหวก็อย่าไปเล่นอะไรเงี้ย
เออ
แล้วเขา
ก็แบบ
คือเขาก็
แอบเป็นห่วง
มีความ
เป็นห่วงเรา
เหมือนกัน
เป็นห่วงเนาะ
อย่างเงี้ยเหรอ
เพราะว่าผมเคยแบบบาดเจ็บอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็จะแบบเคยเล่าให้เขาฟังว่าโอ๊ยไม่เล่นเองไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย
เออ
เขาดูเป็นห่วงเราเนาะ
อืม
เขาดูเป็นห่วงเราอะไร
<laughs>
ก็ดูเขาเป็น
อย่างงี้
ก็เขาก็คงแบบไม่อยากให้เราแบบเป็นอันตรายอะครับเพราะว่าจริงๆแล้วอาชีพเรามันก็ต้องดูแลตัวเองอะไรเงี้ยแต่
ห่วง
อืม
บางทีเราก็แบบ ผู้ชายครับพอเล่นแล้วมันสนุกอะมันอยากเล่นเองอะอยาก
อืม
อืม
จะบู๊เองอยากจะกระโดดตรงนู้นตรงนั้นเองอะไรเงี้ย
เออ
อย่างเขาบอกมามีเชื่อไหมคะเชื่อเขาไหมคะ
จริงๆเราเชื่อเขาไหมอ่ะในเขาเตือนอย่างนี้
จริงๆพอเล่นละครจริงๆมันก็ลืมทุกอย่างครับ
อืม
ว่าต้อง save ตัวเองครับเพราะมันก็แบบเหมือนเข้าเส้นอะมันเล่นแล้วมันแบบอินอะไรเงี้ยครับ
อืม นี่เนาะ
อืม
ใช่
เคยมีแบบบาดแผลกลับไปแล้วโดนว่าไหมคะ
เขาไม่ค่อยเห็นหรอกครับผมไม่ค่อยโชว์ครับ
<chuckles>
ผมบอกว่าโอ้ช่วงนี้แบบระบมอะไรเงี้ยก็แค่เล่าให้ฟังเฉยๆแต่ว่าไม่ได้แบบเอาไปอวดหรือว่าอะไรครับ
เออ
เขาก็แค่มีแบบให้ระวังตัวอย่างนี้เนาะ
ใช่เพราะว่า มันก็ มันก็น่ากลัวนะครับ
อืม
พวกละครแอคชั่นพวกเนี้ยถ้าเราพลาดแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องแบบพยายามระวังอะไรเงี้ย
แอบปลื้มไหมคะดูว่าเป็นห่วงเรา
ก็จริงๆ ก็ควรจะเป็นห่วงอะฮะ
อ่า
เพราะว่า
เพราะอะไรคะ
ไม่เพราะมันแบบเพราะว่ามันเป็นละครแอคชั่นมันอันตรายครับ คือขนาดเพื่อนๆหรือผู้กำกับเองก็ยังเป็นห่วงว่าถ้าอันนี้ไม่ไหวก็ไม่ต้องเล่นเองนะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างพอทำงานหนักงี้เขามีงอนบ้างไหมคะแบบไม่มีเวลาให้กัน
อ่ะ
ไม่ครับ
อืม
ไม่เพราะว่า ต่างคนต่างทำงานเนาะ เราก็แบบ
อืม
หาเวลาบ้างแต่ว่านานๆทีได้เจอกันบ้างแต่ว่าก็แบบ เราไม่ได้ซีเรียสครับว่าเราต้องเจอกันบ่อยเพราะว่า
อืม
เรายังอยู่ในวัยทำงานครับ
เออ
คือนอกเหนือจากการทำงานเนี่ยเราก็พักผ่อนบ้างเจอบ้างอะไรเงี้ย
พองานเยอะแล้วความหวานมันลดลงไหมคะ
จริงๆแล้วเหรอครับคือก็เรื่อยๆนะ ก็คงไม่ลดลงหรอกก็คงเรื่อยๆไป คงที่ครับ <chuckles>
หลายคนก็ยังเชียร์เนาะว่าอาจจะเรียกแฟนสักทีดูหวานตลอด
ก็ดีครับขอบคุณทุกคนมากครับที่แบบที่คอยเชียร์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า เราก็ยังแบบเหมือนเดิมครับ
เรียกว่าอะไรได้แล้วครับพี่เวียร์ตอนนี้
ก็เหมือนเดิมอะครับ
เหมือนเดิมคืออะไรคะ
ก็คุยกัน
หวั่นใจได้ไหมคะไม่เป็นแฟนเป็นหวั่นใจอะไรอย่างงี้
<laughs>
ยังเป็นคนพิเศษ
จริงๆมีเรียกคำแทนกันมาว่าเรียกว่าอะไรยังไงคู่เรา
ครับ ก็เรียกน้องครับเรียกคุณ ครับ
เรียก
เรียกคุณ
จริงๆมีคุยกันไหมคะว่าถ้าเสร็จตรงนี้จะไปเที่ยวไหนกันหรืออะไร
ยังครับยังแต่ผมมีทริปของผมอยู่แล้วครับที่ผมไป เรื่อยๆอยู่แล้วครับ
อืม
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ดูไทยรัฐทีวี เปิดช่อง 32